มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะครับ วันนี้กลับเช้าเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้หกโมง หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนมานี่ออกหินลับนี่เกือบบ่ายสามโมงเย็นนะครับ เลยกลับสายเลยครับกลับเช้าเลยครับ เมื่อกี้มาไม่ทันตองห้านะครับตองห้า ได้ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับทำมาแต่ว่าไม่ยาวนะครับยาวแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรเอง ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปด